หากมันไปในศูนย์มันก็ไม่มีจิตไม่มีวิญญาณมันก็ไปตามนั้นแหละ
ปู่ อืม ครับ
มันก็หายไปของมันละ
ครับ ถ้าเราทำไม่ดี
จาก
อย่างเงี้ยเหรอครับปู่
ที่เราทำไม่ดีก็เวียนว่ายตายเกิดมาเรื่อยละ
มันก็ต้องกลับมาเกิดอีกด้วย
กลับมาเกิดสู้ทุกข์อีกละเออ
ใช้ อ๋อ ครับ ถ้าเราทำดีนี่คือไม่ต้องเกิดเลยใช่ไหมครับปู่
ไม่ต้องเกิดละ
ครับ
ไม่ได้มาเกิดละเราไม่เอามาอีก
อืม ครับปู่ แล้วเราจะไปตรงไหนล่ะปู่ <chuckles>
อ้าว มันก็มีจุดของเขาที่ให้ไป
อ๋อ ครับปู่
มันกว้างขวางมันหลายทิศ
ครับ
จุดของเราที่ทำไว้ที่สูงมันก็ต้องไปสูงอ่ะ
ครับ อ๋อ
ถ้าเราทำในโลกนี้ไว้สิ่งที่บริสุทธิ์มากมันก็ไปสิ่งที่สูงมาก
ครับปู่
ที่ไม่มาเวียนว่ายตายเกิดอีกละ
อ๋อ เราก็พ้นไปแล้วใช่ไหมครับปู่
อืมเราก็พ้นเราก็ไม่หวนหันกลับมาอีกละ
ครับ
ไม่มีจิตไม่มีวิญญาณละ
ครับ
เราก็ไปเปลี่ยน ขี้เมฆขี้ฟ้าไปอย่างนั้นละ
ครับ
ไม่มีหวนกลับมาละ
อืม
อืม
ครับ
มันจะมาเหมือนเป็นเดือนเป็นดาวอยู่ไม่ได้ละ
ครับปู่
มันก็สูญหายไปตามนั่นแหละ
ครับ
เพราะเราทำไว้ละเอียดแล้ว
ครับ
มันก็ไปทางละเอียดอ่อนเหมือนกัน มันก็ไม่มาเวียนว่ายตายเกิดละมันก็ไม่มีภพมันก็ไม่มีชาติละเราทำดีแล้วอะ
อ๋อ ครับปู่ ไม่ต้องกลับมาใช้อีก
ไอ้ดอก
ครับ
พอในภพนี่เราทนทุกขากิริยาสู้มาทุกอย่างแล้วอะ
ครับปู่
เราปลดมันทิ้งทุกอย่างแล้วก็หมดทุกข์อะ
ครับ
หมดทุกข์ยังไม่ตายนู่นน่ะ
ครับ
ยังเรียกว่าจะถึงนิพพานได้
อ๋อ ครับปู่
ต้องปล่อยวางให้มันหมดแต่มันยังเรามีชีวิตอยู่ละ
ครับ
ถ้าเราปล่อยวางยังมีชีวิตอยู่ปล่อยวางไม่ได้แล้วก็ยังติดทุกข์ติดวิบากอยู่ละ
ครับ
ก็อาจจะมาเวียนว่ายตายเกิดเป็นกองทุกข์อยู่ต่อไปอีก
ครับ
ใช่ภพใช่ชาติ
ครับ
อยู่อีกละนานอีก
ก็จะวน ๆ ๆอยู่อย่างงี้นะครับปู่
วนมาเวียนมาอยู่ที่ละมาอีกชาติหน้าเราจะสว่างหรือไม่สว่างเราไม่รู้เลย
ครับ
เราจะคบดีของดีหรือเราไม่ได้คบของดีเราไม่รู้ละ
ครับปู่
อืม เพราะศาสนามันก็ศาสตร์เสียบเสื่อมลงไปเรื่อยทุกเวลา
แล้วพวกที่เขาบอกว่า เขาบอกว่าทำบุญ ชาตินี้ทำบุญเยอะ ๆ เดี๋ยวชาติหน้าเกิด เกิดมาจะได้เป็นเศรษฐงเศรษฐีนี่มันเกี่ยวกันไหมครับ ปู่
มันก็เกี่ยว
อ๋อ เกี่ยวใช่ไหมครับปู่
อืม ยังจิตยังมีอะไรอาวรณ์อยู่อยากเกิดมาเป็นกองทุกข์อีกก็มามีเป็นคนรวยคนร่ำคนรวยไปอีกก็ได้
อ๋อ ครับ
แต่ก็มาตกทุกข์อยู่เหมือนเดิม
ครับ สุดท้ายก็ต้องมีทุกข์ <chuckles> ครับปู่
อืม